สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์คิดดังๆในภาษาไทย Daily Vlog โอเคเพิ่งทำ Anki สำหรับวันนี้ ผมยัง ลองใช้วิธีใหม่ว่า คำศัพท์ที่เป็น leech ก็แปลว่า เรียนหลายรอบแต่ว่า จำไม่ได้แล้วยังไม่ยังจำไม่ได้ ผมจะ เขียนคำแล้วก็วาดรูปแล้วก็เขียน ภาษาอังกฤษด้วย ก็ไม่เยอะแล้ว ก็ไม่แน่ใจว่าควร จัดการยังไง เพราะว่า น่าจะช่วยยังเริ่มช่วยแต่ว่า จะดีกว่าถ้า มีรูปอยู่ใน Anki แต่ว่าถ้าถ้าอยากเขียนรูป ถ้าถ้าอยากวาดรูปง่ายกว่าทำกับปากกา ทำเอง ในตัวจริงถ้าต้องทำในคอมพิวเตอร์น่าจะ ยากหน่อย อีกหนึ่งอย่างเอ่ออีกหนึ่ง เอ่อทางเลือก ที่ ผมเคยเห็น เอ่อคนอื่นแนะนำเราทำคือ เอ่อไม่ไม่ไม่ต้องเขียนเองแค่เอารูป จาก เอ่อ Google Image หรือ เว็บไซต์ รูปที่เป็น ที่เชื่อมกับคำนี้หรือเป็นสัญลักษณ์ของ คำนี้ก็เอารูปไว้ในอังกฤษ ก็น่าจะเร็วกว่าแล้วก็วิธีที่ผมเคย ลองทำ มาสองสามเดือนที่แล้วว่าผม ถาม ChatGPT อ่า ทำรูปให้ผม แต่ว่า วิธีนั้นไม่ไม่ค่อย work <laughs> บางบางคำดีแต่ว่าอะไรคำไม่ดีแล้วก็เสียเงินที่ทุก รอบต้องต้อง อ่าลองสั่งรูปเพราะว่า ต้องทำเป็นอัตโนมัติไม่อยาก ไม่อยากทำเอง หนึ่งรูปอีกหนึ่งรูปแบบนั้นถ้าทำถ้าแบบทำแบบนั้นน่าจะทำฟรีได้หรือหรือถูกมากแต่ว่าถ้าอยาก ทำเป็นอัตโนมัติ ทำเยอะหลายๆคำพร้อมกัน ต้องเสียเงินแล้วก็ในที่สุด แพงเกินไป <laughs> แล้วก็รูปที่ออกจาก อ่า กระบวนการนั้นไม่ไม่ค่อยดี <laughs> เท่าไหร่ แต่ว่าไม่ไม่แน่ใจว่าเขียนแบบนี้จะช่วยได้หรือเปล่าต้องน่าจะทำต่อแล้วก็ อ่าจนหลังจากสองสามอาทิตย์จะ เอ่ออะไรนะทบทวนแล้วก็เห็นว่าช่วยไหมหรือไม่ช่วยเราต้องเปลี่ยนวิธีนิดหน่อยโอเคนอกจากแองกี้เอ่อวันนี้ไปอ่านหนังสืออีกครั้งอ่าตามปกติเอ่อมีมีมีประสบการณ์น่าสนใจทางนี้เพราะว่าอ่านสี่หน้าทางนี้แล้วก็หน้าหนึ่งสองสามน่าจะอ่านเร็วอ่านจบภายในประมาณเจ็ดหรือแปดนาทีต่อหน้าแต่ว่าหน้าที่สี่ก็ใช้เวลานานมากเพราะว่ามีคำศัพท์ที่ไม่รู้จักแล้วก็ทำให้ประโยชน์ยากอยากต้องอ่านหลายๆครั้งถึงจะเอ่อเพิ่มความเข้าใจของประโยคเพราะแม้ว่าถ้าไม่รู้แม้ว่าไม่รู้เอ่อคำศัพท์ทุกคำแต่ว่าถ้าอ่านหลายๆรอบจะมีโอกาสที่เอ่อที่อะไรนะเกิดความหมายมากขึ้นมากขึ้นอาจจะยังไม่เข้าใจหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่ามากมากกว่าครั้งแรกที่อ่าน เออเอ่อนอกจากนั้นถ้าดูวิดีโอวันนี้วันนี้ไม่มีเวลาพอถึงดูหนึ่งชั่วโมงก็ดูประมาณสามสิบนาทีผมยังชอบดูวิดีโอในช่อง Slangaholic ช่องที่เพื่อนแนะนำแต่ว่าก็รบกวนนิดหน่อยเพราะว่าหลายๆครั้งที่ผมไปเริ่มดูวิดีโอหลังจาก เพราะว่าเขาจะ intro ในภาษาไทยทุกครั้งใช่ไหมครับแต่ว่าหลังจาก intro จะเห็นว่าอะเขาจะพูดในภาษาอังกฤษ <laughs> ก็ไม่ไม่ค่อยอยากดูวิดีโอตอนเขาจะสัมภาษณ์ในภาษาอังกฤษเราต้องไปกลับไปช่องอีกครั้งหาวิดีโออื่นที่อ่าเขาจะพูดภาษาไทยแต่หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์โอเคสำหรับวันนี้น่าจะพอแล้วนะครับขอบคุณที่มาดูวิดีโอของผมวันนี้แล้วก็ผมจะเจอกับคุณในวิดีโอพรุ่งนี้นะครับขอบคุณครับ